เลยว่าลูก
ยังเกาะ
ตายแท้ตายแท้
เป็นยังเกาะ
บอกว่าสคิดน้องแห้งแท้ลูก
โอ้ โห เล่นดีๆลูกนี่จะไปควมตาน้องได้นี่ ใส่ โอ้โหจะมาเตือนใส่พ่อได้นี่ เน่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 ติกา เอาคู่สิงเอาคู่สิงเอา มั่วได้อะไรคู่สิงละป่ะนี่ มิ่งจะมาบ้านดาวไทย เจ้า ฮะ จะมายังนี่ มิ่งจะมาหาดาว รอไปบุญรอไปบุญเด้อ ใส่แล้วออกมาได้เจ้าวันหนึ่ง แล้วมอดพี่นะ ปาด เกินมาไกลเหรอวะ ก็นักเลงแต่ว่า มาตั้งหอดมืองานแล้วก็จะมาหาบุญไว้เถอะหางานไว้เถอะเอาคู่สิงเอา คู่สิงเอามั่วได้อะไรคู่สิงแล้วป่ะนี่ ลง อย่าเข้าไป อย่า ดื้อได้ใจเถอะวะ พุ่นไปกี่ผู้สาวอยู่พุ่น
ไล่ดีหลายพูดถึงกลับแล้วเห็นบ่หุ่น
กลับแล้วบ๊ายบายลูก
ว้านักเลงเถอะวะ บ่ประทันไปหอดกำลังเห็นมันนี่ล่ะกำลังเรียนมาหอดพี่ มิ่ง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 บ่เรียนบ่เรียนพ่อบ่เรียน พ่อบ่เรียนน้ำแน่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 มิ่ง วี มิ่งมิ่งกับบ่มิ่งแต่บ้านนี่ มิ่ง <laughs> มิ่งนี่แต่ว่ามิ่ง พ่อบ่อี มิ่งวี <laughs> โอ้ถือกล่องแลนนี้เลย อุ้ย ตายวันนี้คืออันธพาลแต่ว่า อุ้ยอะไรผู้นั้นผู้นี้เถอะ อย่ามาเด้อพอถือค้อนได้บัดนี่ถือแสได้บัดนี่ ถือแสได้บัดนี่
นี่ไปหาพี่ดาวดีกว่า หาพี่ดาวดีกว่า เด้อไปหาพี่ดาวนะแม่บ่มา
ไปดีเถอะไปดีละไปน้ำเจ้า
เด้อ
อย่ายังไว้แล้วแม่ก็จะไปน้ำบิลีเลย ไป ลงไปหาบุญขว้างยากเลยเด้อนั่นหาพี่เดือนก็น้องดาวเป็นยังเด้อ
จะไปน้ำแม่อีหลีน่ะมาที่น่ะ
อย่า ไปน้ำข้นเสย อย่าไปไกลแล้วเถ่าอย่าไปไกลหลาย ลัดประทันเด้อนั่นนั่นนั่น
เจอพี่ดาครับ
<laughs> ด้วย ก็นักเลงเถอะ ไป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  แม่วาดไปแล้วไป
มามันแม่กับลูกเยอะมาก
ไป ไปไป ถึงไม่เสียได้ป่ะนี่ ถึงไม่เสียได้ป่ะนี่
มึงสิไรสีคนมึงกันนะ สิมาหยังเบิ้ง
มาลัดไปมาลัดไปมันไกลพดนี่
ไปหาแม่ไปลูก
ไปไปเอิ้น
ไปหาแม่ไป
ไปไปไปเออ
ไปทำไมมึงสีคนกันมา
เออ เออ มาท่านเป็นบ่าวแล้วสิแล่นไปหาหมู่เลย เย่ เสียมิ่งเสียมิ่ง
เด้อไปกันเด้อบ๊ายบาย
แม่แล้วเอิ้นคนก็สิไปเด้อบัดนี้
แม่ไปหาพี่ดาวกันเด้อ
แม่เอิ้นคนก็มาแล้วตู้อี
แม่ไปหาพี่ดาวกัน
ว้าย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 บ่แม่นเด้อบัดนี้แล่นหาข่อยเด้อนี่
แม่ไปหาพี่ดาวกันเด้อเครียดแล้ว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 ไปแล้ว แม่ไปหาพี่ดาวกันเด้อ
โอ้สนตั้งแต่เด็กเว้ยไอ้มิ่ง อย่าไปร่วมทำบุญนะมั้งเสียมิ่งนี่ ไปทำบุญกับเพื่อนเขาไหม
ผมจะไปแน่นอนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ร่วม ตั้งกองกฐินนะครับ เราไปดูสามหนุ่มสามมุมกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีพี่บัวบานกับน้องดาว กับอุ้มบุญนะครับเล่นด้วยกันก็พอดีเห็นน้องมิ่งนะครับวิ่ง จะวิ่งไปบ้านน้องดาวนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนครับผม บ้านน้องมิ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลูกชายผมนะครับพี่บัว อย่าสายเหลืองอย่าสายเหลืองลูก ลูกอย่าสายเหลืองอย่าสายเหลือง เออขึ้นหาสาวแล้วหาสาวแล้วหาสาวแล้ว นี่ก็ต้นสับปะรดนะครับที่แฟนคลับ FC มาลงให้เด็กๆนะครับที่จะร่วมงานกองกฐินนะครับ วันที่4นะครับ วันที่4นี่ก็พ่ออุ๊ดนะครับเป็น แฟนคลับของพ่ออุ๊ดนะครับเป็น FC จากไหนนะพ่ออุ๊ด
จากไหนไม่ค่าย
ที่เอาสับปะรดมานี่
คุณแม่สมเพชรครับ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่สมพิษนะครับที่ให้เด็กแก๊งเราได้ กินอาหารดีๆนะครับ ห้อยผู้สาวยังออกมายัง ปล่อยออกแล้วโอ้โหผู้เบา ผู้เบาเล่นแห้งพอดีแน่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 เตะขาน้อง บัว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  บัวไอ้บัว
ไม่มีทางออกบ้าน
ตัวใส่จักบาทได้ไหมอุ้มบุญ ให้อุ้มบุญตัวใส่จักบาทได้นะลูก เล่นดีๆลูกแน่จะประคมตาน้องได้นี่ ใส่ โอ้โหโจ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 จะมาเตือนใส่พอได้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวตึกกันตุ๊ตึก
ละ โอ้ย
โอ้ย
ลูกสาวข่อยอยู่บ่ได้เลยลูกหนีแล้วออกแล้ว
เฮ็ดบาปลูกสาวเขาเนาะ โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดแห้งโพด พุ่นเห็นลูกพ่อมาแล้วพุ่นพ่อเสือมาแล้วบ้านนี้
มาทำอะไรกันครับ เอาสามช่อง
โอ้เขาก็ถ่ายคลิปกันไปงั้นแหละกว่า FC ไม่ได้ดู
เอาบักหนามันอยู่เป็นอยู่บ่
ว้าย บ่
ลูกสาวข่อยโอ้ลูกชายเจ้าให้ลูกสาวข่อยบ่ได้แล้วนี่ต้องเสียค่าปรับ
เป็นที่อยู่บ่ได้เนาะ พุ่น ห้ามสายเหลืองเด้อบัว บัวครับ
ว้า สิงว่าสิง ว้า ไปรับกล้วยบาทมีงุดหลายแห้งที่พานมาว่าหันน่ะ
อิหยัง
กล้วย
กล้วย
เออ
กล้วยยังอยู่นั่น
กล้วยเอาไว้แต่กินวันที่สี่
ใส่
มากินน้ำกัน
รถกระถินไว้เลย
โอ้ใส่รถกระถินไปเลย
มันงามสิ
ข่อยว่ามันสิแล้วมันดื้อบ่ อิหยังผู้สาวยังไม่ย่างข้างนอกนี่
อยู่บ้านบ่สุข
เอาไว้วันที่สี่
วันที่สี่มากินน้ำกันค่ะถ้าบ่บานมาพี่จังสิได้กินมาบ่บ่บาน
เอาละ ถ้ามันเหลือก็ให้อุ้มบุญแจไปเฮียนก็ได้ดอกนี่รถเข็นอยู่นี่ กล้วย
ได้กินน้ำกันทุกคนนั่นล่ะ
ยังที่สิมา
อุ้มบุญทนบ่ได้ออกมาเลยผู้เบา
ดาวนี่บ่
ผู้เบารุนแรงโพด
เนาะ
ผู้เบาหัวรุนแรง
อย่าสายเหลืองนะครับอย่าสายเหลืองนะครับ เฮ้ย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 จำพ่อไม่ได้ลูก
ดาวขึ้นจอยเลยดาว
ว่าจอยเด้อ
จอยดาว เอาแล้ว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 
เออ
สาวก็ออกมาอีกผู้สาว ฮะ เช้า เช้า
อ่อนน้อง
บัว
บุญมาบ่อยู่แล้วผู้เบาเล่นแห้ง ออกมาข้างนอกดีกว่า
เออ
โอ้ยบักอันนี้ไหม มึงจะเขาหู้ไหนเราเขาหู้ไหนเรา
บัว บัว
มันจกดากโอ้จกดากดาวโอ้ เนาะบัวกับบัวได้
เขาอยากโชว์ความเป็นหนุ่มเนาะ ผมเป็นหนุ่มแล้ว
เออนอนเล่นนะเพียงลูก มึงไอ้จูมันออกอ่ะ เออ เออโอ้ลาลาลา ยังเฮ็ดยังจังสั่นโอ้ไปถีบดากน้อง
บุญนี้เลย
อุ้มบุญอยู่บ่ได้ยังวะ
โอ้ตาย
บักดาวว่ารักๆบัวบานสกิดคือเลยว่าลูก
ยังก็
ตายแท้ตายแท้
เป็นยังก็
บัวบานสกิดน้องแห้งแท้ลูก
โอ้โอ้เดี๋ยวดาก
ไปหยังถอยถอย
ถอยถอยพี่เขา
มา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 นี่มา
ดาวต้องพึ่งเราดาวถ้าไม่งั้นโดนแน่
คุณนอกดีกว่า
หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย
ลุมทั้งบัวบานลุมทั้งพี่เสือเลย
ไปเบาข้างนอกแล้วล่ะไม่ต้อง
เออ
บุญเนี่ยโอ้โหโอ้โหแหมมีไปก่อนอย่างนอกเลยนะ
เข้าไป
โอ้ยลูกควายเสียเอาได้ ลูกควายเสียเอา
ถ้าลูกเจ้าเฮ็ดคอยสร้างลูกคอยเฮ็ดเลย
นั่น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 
บัวบานจัดการเลย
นั่นเย้คือสั่งได้ปันกระเตียวเถอะวะ
จับเฮ้ยเลยจับคอกูวะวันบ่
ผู้สาวยันเล่นแห้งจนผู้สาวก็ออกหนีออกมาข้างนอก
ไม่เอาแล้ว
บอกเอาสนิทพอดีเลย พ่อบอกบัวบานพอดี โอเคครับเดี๋ยวพาบัวบานกลับบ้านก่อน
มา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  นี่ มา มา
กลับบ้านแล้ว
มามามาบัวมามามา
บัวประกับบัวประกับฮะ
รีมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว แต่พักกันกินข้าวแรงนี่ตัวมากินบีได้พักกันกินข้าวแม่น
แม่นมื้ออื่น
มื้อนี้แล้วมื้อนี้เพิ่นสิเอาในอยู่ในกินไม่กินพร้อมเพราะว่า FC อุ้มบุญก็มาเพื่อนมื้อแรงก็จะมากินน้ำกันเลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย